โย่น้องรัก วันนี้ผมจะมาแจกเสื้อโรคเอ๋อรุ่นยาหกราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ใช่น้องรัก ถ้ามึงอยากได้เสื้อฟังคลิปนี้นะ ผมจัดกิจกรรมในเพจขายเสื้อของผมนะ กิจกรรมแจกเสื้อโรคเอ๋อรุ่นยาหกไซส์ L จำนวนหนึ่งตัว กติกาฟังให้ดีนะน้องรัก ให้ทำคลิปส่งประกวดในหัวข้อเชิญชวนให้มาซื้อเสื้อโรคเอ๋อของผม เวลาของคลิปเนี่ยไม่เกินหนึ่งนาทีนะน้องรัก มึงจะทำแนวไหนก็ได้นะ จะฮาหรือว่ากวนตีนหรือว่าอะไรก็ได้ แต่ขอให้ผู้ใหญ่และเด็กดูได้ให้แบบพอประมาณอะถ้าทำคลิปเสร็จแล้วเนี่ยให้ตั้งชื่อคลิปเป็นอะไรก็ได้นะ แต่ต้องตามด้วย แฮชแท็กเสื้อโรคเอ๋อรุ่นยาหกคลิปที่ทำเนี่ยจะลงใน YouTube หรือว่า TikTok ก็ได้นะ อันนี้กูอนุโลมให้ว่าลงใน TikTok ก็ได้ ลงเสร็จแล้วเนี่ยขอลิงก์คลิปด้วยนะ เอามาโพสต์ในเมนนี้เลยนะน้องรัก หมดเขตวันที่ สิบเอ็ด เดือนนี้นะน้องรักรีบทำเลย ประกาศอีกทีก็เดี๋ยวกูบอกอีกทีแล้วกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวกูจะอัดคลิปมาดูผลงานแต่ละคนว่าใครจะได้ที่หนึ่ง ใครสนใจอยากร่วมกิจกรรมหรืออ่านรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยลิงก์ใต้คลิปเลยนะน้องรัก มาทำเล่นๆกันก็ได้นะ แบบกวนตีนส่งเล่นๆประกวดแบบไม่หวังอะไรอ่ะ บางทีมึงอาจจะได้เสื้อโรคเอ๋อนะครับ ถ้ากูชอบคลิปมึง เดี๋ยวพี่จะให้ดูคลิปเป็นแนวทางสำหรับน้องรักนะ จะทำแนวอื่นก็ได้นะ พี่ไม่ได้ว่าแค่ให้ดูเล่นๆน่ะ
<laughs> โอ้ เดี๋ยวก่อนนะ ไม่นะ ยา easy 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 ฮัลโหลว่าไงตีไอ้บ๊อบ easy easy easy
เรื่องนี้แก้ง่ายๆนะน้องรัก เสื้อโรคเอ๋อรุ่นยาหกราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท อ่ะลองให้มันใส่ดิ
easy easy.
ใครสนใจเนี่ยลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ ทักไปได้เลยจำนวนมีจำกัดนะน้องรัก สรุปแล้วยังเอ๋อเหมือนเดิมไอ้ก็ประมาณนี้แหละ ใครที่มีฝีมือตัดต่อหรือว่าการแสดงหรือว่า acting เหี้ยอะไรต่างๆ มาลองกันได้นะครับ ผมให้เสื้อหนึ่งตัวเลย ถ้ามึงชนะนะ ไปแล้วนะครับผม บ๊ายบาย